ทักษิณไม่รอด ศาลฎีกาสั่งบังคับโทษจำคุก 1 ปีคดีชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ทักษิณชินวัตรไม่รอดศาลฎีกาสั่งบังคับโทษจำคุก 1 คดีชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ วันนี้ 9 กย. 68 ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดฟังคำสั่งบังคับโทษถึงที่สุดหรือไม่ของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในเวลา 10 นาฬิกา จากกรณีที่เจ้าตัวเดินทางกลับเข้ามายังประเทศไทยเมื่อปี 2566 ก่อนจะถูกควบคุมตัวไปรับโทษ ซึ่งในวันเดียวกันหลังจากที่นายทักษิณถูกควบคุมตัวก็ถูกเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ส่งตัวไปรักษายังโรงพยาบาลตำรวจทันทีเนื่องจากมีอาการฉุกเฉินก่อนที่ระหว่างการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจจะได้รับการพระราชทานอภัยโทษจากเดิมที่โทษจำคุก 8 ปีเหลือ 1 ปีก่อนที่จะได้รับการพักโทษเมื่อวันที่ 18 ก.พ. 2567 สำหรับคดีนี้ศาลฎีกาสั่งให้นายทักษิณและผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพต้องเข้าฟังด้วยตนเอง วันนี้ 9 กย.เมื่อเวลา 9:30 น.นายทักษิณเดินทางมาถึงศาลฎีกาด้วยสีหน้ายิ้มแย้มพร้อมด้วยลูกสาวนส.แพทองธารชินวัตรและสามีนส.พินทองทาชินวัตรคุณากระวงและสามีรวมทั้งนายวิญญัติชาติมนตรีทนายความเดินทางร่วมคณะมาด้วยซึ่งนายทักษิณได้โบกมือทักทายมวลชนที่มาให้กำลังใจด้วย ในวันนี้ศาลจะมีคำสั่งชี้ขาดว่าเหตุการณ์คดีชั้น 14 ดังกล่าวถือว่ามีการบังคับโทษไม่เป็นไปตามคำพิพากษาหรือขัดต่อกฎหมายหรือไม่และจะมีคำสั่งหรือแนวทางการดำเนินการใดต่อไปตามผลการวินิจฉัย ล่าสุดเมื่อเวลา 10 นาฬิกา ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองพิพากษาว่ากระบวนการส่งตัวทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นกระบวนการที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายทำให้ศาลสั่งให้ปฏิบัติตามคำสั่งแรกคือจำคุกเป็นเวลา 1 ปีโดยจะนำตัวเข้าเรือนจำในวันนี้ทันที ทั้งนี้การพิพากษาคราวนี้ของศาลฎีกาไม่ใช่การตัดสินความผิดของทักษิณแต่อย่างใดเนื่องจากศาลมีคำพิพากษาความผิดของทักษิณไปเรียบร้อยแล้วก่อนหน้าโดยต้องคำพิพากษาลงโทษจำคุก 8 ปีและในเวลาต่อมาได้รับการพระราชทานอภัยโทษเหลือ 1 ปีเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม 2566